เพลโตเกิดเมื่อ 427 ก่อนคริสตกาลที่กรุงเอเธนส์ในประเทศกรีซ และเสียชีวิตเมื่อ 347 ก่อนคริสตกาลที่กรุงเอเธนส์ในประเทศกรีซ ครอบครัวของเพลโตนั้นถือว่าเป็นครอบครัวที่มั่งคั่งและเก่าแก่ครอบครัวหนึ่ง บิดาของเพลโตมีชื่อว่าอริสตัน และมารดาชื่อเพริเทียน เพลโตเกิดมาภายใต้ความวุ่นวายทางการเมืองของกรีซ เนื่องจากเกิดสงครามกลางเมืองระหว่างชาวสปาร์ตาและชาวนครเอเธนส์ สงครามครั้งนี้ยุติลงด้วยชัยชนะของชาวสปาร์ตา ทำให้ชาวนครเอเธนส์ถูกกดขี่ข่มเหงอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ทำให้เพลโตมีแนวคิดต่อต้านการเมืองอย่างรุนแรง เขาจึงมุ่งมั่นอยู่กับการศึกษา และได้รับการศึกษาขั้นต้นเช่นเดียวกับลูกผู้ดีคนอื่นในสมัยนั้น คือ ปรัชญา ดนตรี บทกวี และวาทศิลป์ จากอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ของเฮราคลิตุส ต่อมาเพลโตได้ไปศึกษาต่อในวิชาขั้นที่สูงขึ้นไปอีกกับโซเครติส จุดเด่นของเพลโต เพลโตเป็นนักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่งของกรีกและของโลก อีกทั้งเป็นบุคคลแรกของประวัติศาสตร์โลกที่สร้างปรัชญาขึ้นมาอย่างมีระบบ มีความสมบูรณ์ และมีขอบข่ายกว้างขวางครอบคลุมเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้เพราะเพลโตได้นำเอาจุดเด่นของนักปรัชญากรีกที่สำคัญๆ เช่น ใช้ความสงสัยของพวกโซฟิสต์มาอธิบายถึงสิ่งที่รับรู้ทางประสาทสัมผัส ใช้ทฤษฎีปรมาณูของกลุ่มปรมาณูนิยมมาอธิบายถึงกำเนิดโลกและความไม่มีตัวตนของโลกวัตถุ ใช้หลักอนิจจภาวะของเฮราคลิตุสมาอธิบายโลกผัสสะ ใช้สัตว์หรือพระวานของกลุ่มฮีเลียติกมาอธิบายมโนภาพ อภิปรัชญาของเพโตร ผลงานที่เป็นที่จดจำที่สุดหรืออาจเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเพโตร ก็คืออภิปรัชญาแบบทวิภาค ที่มักเรียกกันว่าในอภิปรัชญา ลัทธิเพโตร หรือถ้าเรียกให้เกินจริง สัจจนิยม อภิปรัชญาของเพโตรได้แบ่งโลกออกเป็นสองมุม คือ โลกของรูปแบบ และโลกที่รับรู้ได้ เขามองว่าโลกที่รับรู้ได้ รวมถึงสิ่งต่างๆ ในนั้นคือ สำเนาที่ไม่ถูก ต้องไม่สมบูรณ์แบบจากรูปแบบที่คิดคำนึงได้หรือแนวความคิด โดยที่รูปแบบเหล่านี้จะไม่เปลี่ยนแปลงและอยู่ในสภาวะสมบูรณ์แบบเสมอ การทำความเข้าใจกับรูปแบบเหล่านี้จะต้องใช้สติปัญญาหรือความเข้าใจเท่านั้น อย่างไรก็ตาม แนวคิดของการแบ่งแยกนี้ได้มีการค้นพบมาก่อนหน้าเพลโตในปรัชญาของโซโรแอสเตอร์ โดยเรียกโลกมินูปัญญา และโลกิติสัมผัส รวมถึงแนวคิดเกี่ยวกับรัฐอุดมคติที่โซโรแอสเตอร์เรียกว่าซาริวาเมืองอุดมคติ ความคิดทางการเมืองของเพลโต ความตายของโซเครติสทำให้เพลโตมองเชื่อว่า กฎหมายถ้าอยู่ในมือของคนชั่วก็อาจทำลายคนดีๆได้ ในที่สุดเพลโตจึงได้แสดงทฤษฎีทางการเมืองของตนเองในลักษณะที่โจมตีประชาธิปไตยอย่างรุนแรง และเน้นการปกครองโดยบุคคลซึ่งเป็นนักปราชญ์มากกว่าจะยึดตัวบทกฎหมายเป็นที่ตั้ง คุณธรรมตามแนวคิดของเพลโตคืออะไร เพลโตได้แบ่งคุณธรรมออกเป็นสองประเภทได้แก่ คุณธรรมปัจเจกชน และคุณธรรมของรัฐ ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ คุณธรรมของปัจเจกชน โดยธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนมักจะแสวงหาสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่ดีไม่สามารถจะเกิดขึ้นในตัวบุคคลได้โดยฉับพลัน แต่เนื่องจากความดีไม่ได้ดีเพราะธรรมชาติ แต่ได้มาจากการเรียนรู้ เพลโตกล่าวว่า ความรู้คือความดี คนที่ขาดความรู้เหมือนคนตาบอดมองอะไรไม่เห็น ซึ่งเพลโตยอมรับว่าความดีมีหลากหลาย แต่ในความหลากหลายเขายังเชื่อว่ามีเอกภาพอยู่ เช่นเดียวกันกับความหลากหลายของสีที่มาจากแม่สีนั่นเอง ดังนั้นคุณธรรมของปัจเจกบุคคลก็คือ การที่มนุษย์สามารถบรรลุความสมบูรณ์ของความเป็นมนุษย์ได้อย่างมากที่สุดโดยคำนึงถึงความมีปัญญาเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
คุณธรรมของรัฐ อุดมรัฐของเพลโต เป็นรัฐที่มีหลักการอยู่ที่การยอมรับธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์ตามที่เพลโตวางไว้ เป็นรัฐที่สร้างโดยการวิเคราะห์จากธรรมชาติของมนุษย์ และเป็นไปเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์โดยส่วนรวม รัฐหรือสังคมในรูปแบบของเพลโต เป็นรัฐหรือสังคมที่มีชีวิต รัฐหรือสังคมไม่ได้มีอยู่หรือเกิดขึ้นแบบก้อนหินหรือต้นไม้ คือเป็นไปตามธรรมชาติ แต่รัฐ หรือสังคมเกิดจากการรวมตัวของลักษณะแห่งปัจเจกบุคคลในรัฐ เพโตรเปรียบรัฐกับคุณธรรมของมนุษย์ว่า ถ้าบุคคลมีจริยธรรม รัฐก็จะเป็นรัฐที่มีจริยธรรมด้วย เสมือนนิ้วที่เกิดเป็นแผลขึ้นมา ร่างกายก็จะต้องเจ็บป่วยไปด้วย รัฐที่ปกครองดีย่อมคล้ายกับชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้น ปัจเจกบุคคลจึงมีความสำคัญสำหรับรัฐ จริยธรรมในบุคคลจะนำไปสู่การมีโครงสร้างรัฐที่มีจริยธรรม อุดมรัฐของเพโตรไม่ใช่รัฐที่มีโครงสร้างของศาสนากับการเมืองแยกกัน รัฐเป็นสถาบันทางศีลธรรมด้วย รัฐไม่ใช่เป็นแต่เพียงสถานที่ที่มีผู้คนมารวมอยู่ด้วยกัน เพื่อใช้ชีวิตร่วมกันเท่านั้น แต่ยังควบคุมถึงการใช้ชีวิตอย่างดีและมีประโยชน์
สรุปได้ว่า จากการศึกษาเรื่องคุณธรรมในทัศนะของเพโตรพบว่า หลักคุณธรรมของเพโตรนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของการยอมรับในสัจภาพของมนุษย์ ในความเป็นสมาชิกของมนุษยชาติตามสิทธิเสรีภาพ ภราดรภาพ ความเสมอภาค ความยุติธรรมในฐานะเป็นมนุษย์ตามทัศนะของเพโตร ที่ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ทางความดีสองทาง คือ คุณธรรมทางปัจเจก และคุณธรรมทางปัญญา ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของสังคมมนุษย์ ที่เพโตรให้การยอมรับในความยุติธรรมทางคุณธรรมสองประเภท คือ คุณธรรมทางปัจเจก และคุณธรรมของรัฐค่ะ